เป็นความผิดพลาดเฟอะฟะโดยสุจริตหรือมีเงื่อนงำแฟนบอลเขมรจี้สหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาตรวจสอบผู้รักษาประตูหลังพ่ายแพ้ทีมชาติสิงคโปร์ไป สองประตูต่อหนึ่ง ใน tournament การแข่งขันฟุตบอล AFF อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หรืออาเซียนมิตซูบิชิอิเล็คทริคคัพ ในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม A นัดที่สอง ผลการแข่งขันเกมแรกทีมชาติกัมพูชาเสมอกับมาเลเซีย สองประตูต่อสอง กองเชียร์เลยฮึกเหิมโอ้อวดเยอะพร้อมเจอทีมชาติไทยแต่ผลการแข่งขันในนัดที่สองไม่เป็นไปตามที่หวังเอาไว้จากที่เคยฮึกเหิมในนัดแรกกลับมาห่อเหี่ยวในเกมที่สองหวยเลยไปออกที่ผู้รักษาประตูจากฮีโร่กลายเป็นซีโร่ติดตามรายละเอียดของคลิปนี้ได้ในช่วงต่อไปกันครับ สวัสดีครับพบกับสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับสารพัดสารพันยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ และสำหรับคลิปนี้เป็นความเคลื่อนไหวในวงการลูกหนังอาเซียน tournament ฟุตบอล AFF อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ เป็นการแข่งขันฟุตบอลอีกรายการหนึ่งที่แสดงให้เห็นศักยภาพของนักฟุตบอลทีมชาติในภูมิภาคเริ่มการแข่งขันไปแล้วตั้งแต่วันที่ แปด ธันวาคมที่ผ่านมาจนสิ้นสุด tournament วันที่ ห้า มกราคมปีหน้าก็จะได้รู้กันว่าทีมชาติไหนในภูมิภาคจะได้ครองแชมป์ครั้งนี้นะครับสำหรับ tournament นี้ก็ต้องยินดีที่ผลการแข่งขันใน tournament ฟีฟ่ารับรองนำไปนับคะแนนเพื่อจัดอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งในประเภท tier หนึ่งอีกด้วยนะครับทีมชาติที่เป็นแชมป์รายการนี้ก็ถือเป็นเกียรติยศศักดิ์ศรีในอาเซียนเพราะจัดกันสองปีครั้งแล้วทีมชาติไทยของเราก็คว้าแชมป์มาครองได้มากที่สุดเจ็ดสมัยตามมาด้วยสิงคโปร์สี่สมัยเวียดนามสองสมัยและมาเลเซียหนึ่งสมัยเท่ากับมีเพียงสี่ชาติในอาเซียนที่เคยครองถ้วยรางวัลใบนี้และก่อนหน้าสปอนเซอร์หลักคือซูซูกิเราจะคุ้นเคยกับชื่อ tournament AFF Suzuki ครับจนกระทั่งเมื่อสองปีที่แล้วเปลี่ยนสปอนเซอร์หลักเป็น Mitsubishi Electric ชื่อ tournament ก็เลยเปลี่ยนตามชื่อสปอนเซอร์หลักสำหรับในรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม A มีห้าประเทศคือมาเลเซียสิงคโปร์กัมพูชาและติมอร์เลสเตกลุ่ม B มีห้าทีมเหมือนกันคือเวียดนามอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เมียนมาและสปป.ลาวทั้งหมดสิบชาติในอาเซียนจะมีแค่บรูไนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าด้วยสาเหตุอะไรถึงไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันขอโฟกัสเฉพาะกลุ่ม A ก่อนนะครับทีมชาติไทยลงสนามนัดแรกไปแล้วเมื่อวันที่แปดธันวาคมเอาชนะทีมชาติติมอร์เลสเตไปอย่างขาดลอยสิบประตูต่อศูนย์และนัดแรกของกัมพูชากับมาเลเซียกลุ่มเดียวกันเสมอกันไปสองประตูต่อสองทำให้แฟนบอลเขมรมีความฮึกเหิมเป็นอย่างมากมีความหวังจะเข้าไปในรอบลึกๆอวยทั้งนักกีฬาทั้งโค้ชโพสต์ในโซเชียลมีเดียอยากเจอทีมชาติไทย คุยโม้โอ้อวดต่างๆนานา และอาจด้วยความมั่นใจว่าใช้นักเตะโอนสัญชาติหลายคนเข้ามาร่วมทีมในการแข่งขัน tournament นี้ และเมื่อผลการแข่งขันของทีมชาติกัมพูชานัดที่สองที่ต้องไปเยือนสิงคโปร์ไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลตั้งความหวังไว้แพ้ทีมชาติสิงคโปร์สองประตูต่อหนึ่งด้วยความคาดหวังจากผลการแข่งขันในนัดแรกคุยโม้โอ้อวดกันไว้เยอะกองเชียร์ผิดหวังอย่างแรงดราม่าไปลงที่ผู้รักษาประตูสงสัยในฟอร์มการเล่นกล่าวหาว่าไปพัวพันกับการพนันเรียกร้องให้ทั้งรัฐบาลและสหพันธ์ฟุตบอลสอบสวนฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูและยังให้ตรวจสอบบัญชีเงินฝากเพราะส่วนใหญ่ต่างก็เชื่อกันไปแล้วว่ามีความไม่ชอบมาพากลจากฟอร์มการเล่นของผู้รักษาประตูเกิดความผิดพลาดง่ายไปในขณะรับลูกฟุตบอลและย้อนกลับไปตั้งข้อสงสัยตั้งแต่นัดที่แข่งกับทีมชาติมาเลเซียเอาละครับไปฟังรายละเอียดจากแฟนบอลกำแพงพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง เริ่มที่มุมมองแรกเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าร้องขอสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาและสหพันธ์ฟุตบอลเอเชียตรวจสอบผู้รักษาประตูกัมพูชาเนื่องจากความผิดพลาดนี้ดูวิดีโอซ้ำแล้วซ้ำเล่าดูเหมือนจะไม่ดีเรายังไม่พอใจถ้าเกิดแบบนี้ขอให้ลงโทษหนักหรือหยุดไม่ยุ่งเกี่ยวกับฟุตบอลตลอดชีวิตคอมเมนต์ต่อไปบอกว่ารัฐบาลกลางควรตรวจสอบว่าเขาได้รับสินบนหรือไม่เขาสามารถเป็นผู้รักษาประตูเดิมพันเกมอื่นได้หรือไม่มุมมองต่อไปคนนี้เขามาตั้งข้อสังเกตย้อนหลังไปในนัดที่เสมอกับมาเลเซียว่าเพราะประตูที่สองไม่เหมาะกับมาเลเซียลูกบอลวิ่งเบาๆจากระยะไกลแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้เนื่องจากมีแฟนๆร้องเรียนมากมายเกี่ยวกับผลลัพธ์แต่นัดนี้แพ้โดยผู้รักษาประตูถ้านัดต่อไปเอาเขาเข้าไปอีกมันจบแล้วความคิดเห็นต่อไปเรียกร้องให้ตรวจสอบนักกีฬาว่าฝากสหพันธ์ฟุตบอลกัมพูชาช่วยตรวจสอบสืบสวนผู้เล่นกัมพูชาผู้รักษาประตูที่มีความตั้งใจที่จะเสียสองประตูวนไปคนนี้มีบัญชีธนาคารกี่บัญชีเงินในบัญชีของบุคคลที่เพิ่มขึ้นผิดปกติหรือไม่กรณีปล่อยบอลให้สิงคโปร์เตะสองคนนี้ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเคสการติดสินบนและสายตาทุกคนถ้าเห็นว่าไม่ใช่ก็ตามนั้นเขมรน่าอายมากไม่ใช่แค่ทีมชาตินักเตะหรือโค้ชแต่สิบเจ็ดล้านคนผิดหวังด้วยกันคอมเมนต์ถัดไปพูดพาดพิงเกี่ยวกับพวกเสียมเราอีกแล้วนะครับว่าลองดูงดข้าวงดน้ำสุดท้ายเอาบอลมาโยนตัวเองให้โดนเตะง่ายๆถึงเวลาที่จะหยุดนำประสบการณ์มาสู่ประเทศชาติถึงเวลาหยุดเดินด้วยเท้าของกันและกันว่างๆลองอ่านคอมเมนต์ชาวเสียมดูว่าพวกเขาพูดอะไรเกี่ยวกับผู้รักษาประตูหลักและฟุตบอลเขมรมุมมองถัดไปยกกรณีตัวอย่างที่เคยเกิดขึ้นกับนักฟุตบอลลาวให้ฟังว่า เมื่อไม่กี่ปีก่อน เอ เอฟ ซี เปิดการสืบสวนผู้รักษาประตูลาวในรูปแบบนี้สหพันธ์ฟุตบอลลาวยุติอาชีพนักเตะตลอดชีวิตโดยไม่กระทบฟุตบอล ครับสำหรับกรณีผู้รักษาประตูลาวโดนสหพันธ์ฟุตบอลแบนตลอดชีวิตเป็นมุมมองจากชาวเขมรนะครับแต่ถ้าหากท่านใดมีข้อมูลที่มันชัดเจนแน่นอนในเรื่องนี้คอมเมนต์บอกมาได้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับมุมมองต่อไปกล่าวโทษผู้รักษาประตูไว้ว่านัดหน้าเปลี่ยนผู้รักษาประตูแล้วเปลี่ยนคนอื่นเปิดทีเดียวไม่เป็นไรแต่นี่สองทีเศร้าแพ้เพราะความผิดของผู้รักษาประตูคอมเมนต์ต่อไปยังคงเข้ามาเรียกร้องให้สอบสวนเรื่องนี้ว่าทุกวันนี้เป็นไปได้นะสงสารเพื่อนร่วมทีมที่ขยันทำงานโปรดสืบถ้าเป็นจริงโปรดลงโทษพวกเขาแล้วคนต่อไปพูดคล้ายกันว่าทำผิดสองครั้งเหมือนมีเจตนาทำประตูผู้เล่นคนนี้ทำให้เราแพ้โปรดเปิดการสืบสวนคอมเมนต์ต่อไปมองโลกในแง่ดีบอกว่าฟอร์มการเล่นดีกว่าเยอะแต่เราไม่มีโชคต่อไปเป็นความคิดเห็นสุดท้ายของคลิปนี้นะครับพูดสั้นๆว่าจากฮีโร่เป็นศูนย์ครับนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของแฟนบอลเขมรจาก Facebook Fanpage เกี่ยวกับฟุตบอลของทางฝั่งกัมพูชาเขานะครับติดตามอ่านคอมเมนต์ทั้งหมดได้จากลิงก์ที่วางไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับนี่แหละครับแฟนบอลเขมรอาจจะมีความมั่นใจมากเกินไปหน่อยว่านักฟุตบอลโอนสัญชาติหลายตำแหน่งจะทำให้ผลการแข่งขันเป็นไปตามที่กองเชียร์คาดหวังกันไว้ในวันที่ผลการแข่งขันถูกใจแฟนบอลก็ยกย่องเชิดชูกันแต่วันที่ผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดหวังกองเชียร์จำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์และกล่าวหาไปในทางเสียหายร้ายแรงมาก ในคลิปนี้ก็เป็นบางส่วนเท่านั้นเองนะครับนี่เป็นผลกระทบของนักฟุตบอลทีมชาติของประเทศข้างบ้านสามนาฬิกาที่บางคนกำลังเผชิญชะตากรรมอยู่สำหรับโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยในรอบแบ่งกลุ่มยังเหลืออีกสามนัดวันที่สิบสี่ธันวาคมเราเป็นเจ้าบ้านพบกับมาเลเซียแข่งกันประมาณสองทุ่มวันที่สิบเจ็ดธันวาคมทีมชาติไทยไปเยือนสิงคโปร์เริ่มแข่งกันประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งแล้ววันที่ยี่สิบธันวาคมไทยเป็นเจ้าภาพพบกับทีมชาติกัมพูชาเริ่มเตะเวลาประมาณสองทุ่มนะครับนี่เป็นโปรแกรมรอบแบ่งกลุ่มทีมชาติไทยอย่าลืมติดตามเชียร์กันนะครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับรับชมคลิปแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับประเด็นต่างๆในคลิปนี้แสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปหากมีข้อมูลคำพูดใดคลาดเคลื่อนไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้และก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้รบกวนกดติดตามสารพัดสารพันช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันถือเป็นการสนับสนุนและให้กำลังใจในการทำคลิปกันต่อไปนะครับขอบคุณมากครับขอให้ทุกท่านสุขกายสบายใจมีเงินทองเหลือกินเหลือใช้และร่ำรวยกันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ